กลุ่ม One Piece Bounty Rush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับ และคลิปนี้ผมจะมารีวิว CP9 BLUENO นั่นเองนะฮะเขาบอกว่าตัวนี้แม่งโอ้โหป่วนจริงๆนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมอยากเล่นมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมรีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับผมเริ่มต้นเรามาดูเรื่อง tag ก่อนนะครับ tag ตัวนี้ได้ Grand Line นะครับได้ Grand Line ถ้าเกิดใครอยากจัด Grand Line นะฮะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับผมจะมี tag ที่ใช้ได้ 1 2 แล้วก็3นะครับผมรู้สึกจะประมาณ3 tag หรือเปล่านะฮะประมาณ3 tag ที่เอาไปจัด tag ได้นะครับผมไซเฟอร์โพยังไม่มีนะแต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมี tag ไซเฟอร์โพก็ได้นะครับผมเพราะตัวละครมันเริ่มเยอะนั่นเองนะฮะ สำหรับบูโน่นะผมเป็นสายวิ่งที่ต้องเน้น skill air draw นั่นเองนะผมก็เลยมาเป็น skill 2ก็เลยใช้ในการดึงธงเลยนะครับผมนะย่น2นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับแต่ข้อเสียของเขาเนี่ยอันนี้บอกตรงๆนะครับผมมีเหรียญในการย่นเนี่ยมันก็ดีประมาณนึงแต่เขาไม่มี trait แบบโรเจอร์นะครับโรเจอร์เนี่ยถ้าเกิด ดึงธงมันเด้ง skill 2 30% ใช่ไหมแต่ว่า พอใส่เหรียญเข้าไปเนี่ยมันก็จะเด้งเร็วมากนะครับผมแต่อันนี้คือมันจะเด้งไม่เร็วเว้ยดังนั้นเนี่ยใส่เหรียญเข้าไปก็ถือว่าช่วยประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ไม่ได้เยอะมากนะฮะ ทีนี้เรื่องของ skill เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม skill 1เนี่ยสำคัญนะสำหรับผมนะครับผมเมื่อคุณ เคลื่อนที่ด้วย skill 1เนี่ยมันจะเด้งเลือดนะครับผมเวลาโดนศัตรูนะโจมตีโดนศัตรูจะเด้งเลือดแล้วก็จังหวะสุดท้ายจะเกิดผลซัดปิวด้วยนะครับผมเป็น skill เคลื่อนที่นั่นเองนะ skill 2ประตูมิติเนี่ยเป็น skill ที่เราชาร์จถ้าชาร์จ max นะครับผมเราจะ warp ไปธงไกลนะครับผมธงไหนก็ได้นะที่เป็นธงไกลของธงศัตรูเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดกดไม่ต้องไม่ชาร์จเลยกดติดเลยนะครับผมมันจะไปธงใกล้นั่นเองเงื่อนไขมีแค่นี้ครับ skill ไม่มีอะไรยากแต่ด้วยเงื่อนไขตรงนี้ทำให้เขาเก่งมากๆนะครับผมนั่นคือเรื่องของเขาเรียกว่า trait ตัวละครนะครับผมอันนี้ผมสรุปง่ายๆเลยนะเวลาเราดึงธงครับจะไม่ล้มไม่โดนซัดปิวนะครับผมและถ้าเกิดอยู่ในธงศัตรูเนี่ยเวลาเราดึงธงเนี่ยจะกันสถานะด้วยนะครับผมนี่แหละคือความโกงครับและเวลาเราดึงธงเนี่ยนะครับผมมันลดความเสียหายถึง 80% หมายความว่าคุณเข้าธงนะครับผมคุณดึงได้ 100% ถ้าคุณไม่ตายนะฮะ นี่บอกกันตรงๆนะครับผมแต่มันมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดคุณจะได้ trait ดึงธงไม่สนคนยืนเนี่ย คุณจะต้องไม่มีเพื่อนเว้ย นะครับผมถ้าเกิดคุณไม่มีเพื่อนอยู่ในเขตสมบัติด้วยนะฮะคุณจะสามารถดึงธงไม่สนคนยืนได้แล้วก็ ความเร็วในการฉีดสมบัติจะเพิ่มขึ้นตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะฮะถือว่าเร็วมากนะครับผมดังนั้นต้องดึงธงคนเดียวนะฮะดังนั้นวิธีการเล่นก็คือใช้ Air Draw ในการ warp แค่นั้นเองนะครับผมไปธงที่ไม่มีเพื่อนนะ นะครับผมถ้ามีเพื่อนไม่ต้องไปเพราะเราไปทำอะไรไม่ได้นะครับผมและสิ่งสำคัญคือ นี่เมื่อเราโดนสถานะผิดปกติให้เพื่อนๆนึกภาพเวลาเราดึงธงอยู่และเอสเน็ก จะแช่หินเรานะครับผมเราจะเด้งเลือดเว้ยโอ้เราจะไม่ล้มไม่อะไรเลยนะแล้วเราก็จะเด้งเลือดด้วยนะฮะหมายความว่าเวลารับมือเขาเวลาตอนดึงธงเนี่ยเรียกได้ว่าต้องตีปกติเท่านั้นนะครับผมหรือว่าเป็น burst damage แรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาอาจจะล้มอะไรอย่างงี้นะครับผมหรืออาจจะตายได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายโล่เนี่ยผมบอกเลยตัวนี้นะครับผมรับมือสายโล่ได้เยอะมากนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าไปดึงธงเอสเน็กเนี่ยได้ธงแทบจะ 100% เลยนะครับผมดังนั้นเล่นเอสเน็กจะต้องระวังในการออก skill ที่ทำให้ติดหินนะฮะเรียกว่ามาแก้เอสเน็กเลยนะครับมาแก้เอสเน็กเลยแล้วก็หลังจากใช้ skill หนึ่งนะฮะคุณจะไม่โดนซัดปิวแล้วก็ไม่เสียการทรงตัวนะฮะรวมถึงสถานะผิดปกติไร้ผลด้วยนะครับสำหรับ trick ที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับผมจะดึงธงแรกบางด่านนะผมจะดึงธงแรกเสร็จปุ๊บผมจะ warp เลยนะครับผมมันจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับผมในการ cooldown skill นะครับตัวนี้ไปตรงกลางไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าถ้าเกิดเจอโรเจอร์มันปาดเราติด stun ก่อนนะครับผมต้องระวังนะฮะ ต้องระวังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา ไปธงบ้านเขาเลยต้นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรป่วนจริง แต่สิ่งสำคัญคือมันค่อนข้างโดนนิกะนะครับผมคือที่ผมไปเล่นมานะโดนนิกะหนักเหมือนกันนะการดึงธงกับนิกะถ้าเขาบาจารังมาเราอาจจะเดี้ยงนะฮะ นะครับผมลด damage ก็อาจจะไม่ช่วยนะครับอันนี้ผมเล่นเลเวล80 ก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันว่ารูป gameplay เป็นอย่างไรบ้างค่า sup นะครับผม166นะผมใช้โซออนด้วยนะครับผมใช้โซออนด้วยก็จะรับ damage พวกสีเขียวเบาลงนะแต่บอกเลยว่าถ้าเจอนิกะค่อนข้างเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับเพราะเลเวลยังไม่ร้อยนะแล้วก็ตัวละครนี้มีบัตรทองด้วยนะครับผมราคา 1,400 ถ้าเกิดคุณอยากเติมถูกกว่าในเกมจริงเนี่ยเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทลุ้นรับ ID ดองเพชรมากถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับ gameplay แรกกันนะครับผมจะใช้กลยุทธ์ในการดึงตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวดูนะคือผมใช้เหรียญย่นช่วยนะครับผมแต่คุณดูดิมันจะย่นไม่ ไอ้นี่นะครับผมนะมันจะไม่พอดีนะมันเหมือนโรเจอร์นะย่นเสร็จมันได้เลยนะดึงเสร็จอะไรเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวผมจะ air draw ไปนะสายโร่ก็ยืนกันอยู่ตรงบ้าน air draw จะเอ๋ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูนี่ไงโดนไปก่อนเราไม่ติดฐานะเลยนะชิวอะอันนี้บอกเลยว่าชิว หลบทำไมเรามาแล้วก็ดึงชิวๆเลยโอ้โหเนี่ยสายโล่เขาไม่ค่อยมี damage เลยนะ โอเคอ้าวยิ่งสถานะผมก็ยิ่งเด้งเลือดดิ นะครับแต่ skill หนึ่ง cooldown เร็วนะนี่ต้องออก skill หนึ่งทันทีนะครับรบทำไมเรามา air draw ไม่ใช่ air draw พูดผิดนะ moonwalk ไอ้หนุ่มมาแล้วจ้าโคตรถึกโคตรถึกนะฮะมาแล้วจ้าเดี๋ยวเราย้ายธงก่อนนะครับผม เน็ตมาแล้วอันแน่นะครับโอ้โหเอสเน็กชิวๆเลยฮะเรียกว่าเป็นตัวที่ดึงธงเอสเน็กได้ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับผมไม่ต้องพยายามเยอะนะ โอเคมี skill หนึ่งนะเดี๋ยวเราปวดด้วย skill หนึ่งจะไม่ติดสถานะนะครับผมมาแล้วจ้านี่แน่นี่แน่นี่แน่เพื่อนมากันธงหน่อย โอเค รบมาเอาแล้วเดี๋ยวต้อง air draw นะครับผมชาร์จเลย air draw จริงแหมชาร์จใกล้ๆก็ได้ <laughs> กดออกได้เลยนะครับผมเนี่ยอยู่ชาร์จไอ้นี่ไปหน่อยนิดนึงเอาติดเอาเดี๋ยวได้อยู่นะอยู่ในธงครับผม อะไรอ้าวเรียบร้อยดิเขาห้าม skill อ้าวเรียบร้อยดิจ้าน้องงูอุ้ยจะแตกนะครับผมตอนนี้โอเค skill หนึ่งครับเอาไว้ฮิวฮะนี่ไงฮิวเลยมาดิครับมาดิครับโอเคเพื่อนมาแล้วนะฮะกลับมาเลือดเต็มมาคิดดูดิโอเคเราชาร์จเลยนะครับผมจริงๆแหม่จริงๆกดก็ไปแล้วนะ <laughs> ผมชาร์จทำไมก่อนนะครับโอเคนี่ไงเตะหน้าเลยโอ้โหเฟี้ยวจัดนะเว้ยปลามาปลามา มาแล้วจ้าโอ้ท่าทุเรศจริงนะอ้าวไม่ได้ดึงเฉยตัวนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับดึงธงมันไม่เด้งเลือดนะฮะ อาจจะต้องพึ่งเหรียญนะครับผมถ้าดึงธงเด้งเลือดจะโกงไปนะครับ โอเคโอ้โหคุณดูดิเนี่ยเรียกได้ว่า ดึงธงง่ายมากเลยนะครับเรียบร้อยฮะเป็นสายวิ่งที่เกรียนมากๆเลยนะครับโอเคไปพบกับ gameplay ต่อไปเลยครับ เอาละครับ gameplay ที่2กันนะครับอยู่ในด่านอารองปาร์คนะเดี๋ยวเราใช้สูตรดึงธงแรกก่อนนะครับผมเพราะว่าไปธงกลางไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับผมนะ โอเคเพื่อนไม่โกรธแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้ดึงธงแรกกันได้นะครับผมแต่ว่าตัวละครมันต้อง warp ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะ warp แล้วนะครับผมหาจังหวะนิดนึงนะโอเคนี่ชาร์จ max เลยนะครับแล้วก็ warp กลับธงบ้านนะครับนี่ไงไม่ใช่กลับธงบ้านเรียกว่าไปธงบ้านเขานะครับผมโอเคแล้วก็ดึงนะเพื่อให้เอสเน็ก warp มานั่นเองนะครับ <laughs> วิกมามบอกกดกรอนเลยปาละจ้า อย่างไร บิ๊กมัมนี่ดึงได้ชิวๆนะโอ้โหคุณดูดิเด้งเลือดนะครับเด้งเลือดถ้าเราติดไฟที่เด้งเลือดอ้าวเรียบร้อยนะโอเคบิ๊กมัม โดน stun โซโลไปดึงช้ามากเลยเดี๋ยวก็รีบดึงโซโลเองจะมาทำไม เองจะมาทำไมมาแล้วจ้า warp เลยนะครับผมนะทำการ warp ได้เลยเพราะว่ามัน กดเขาเรียกว่ามันใกล้นะฮะมันเหลือธงเดียวเท่านั้นเองโอเคอย่าเพิ่งรีบจบสิครับแม่กำลังตึง เอาละฮะยังไงฮะโอ้โหเป็นเรื่องของเอสเน็กนะครับผมถ้าเขาโดดประกันธงนะจะทันหรือเปล่าโอ้โหทันด้วยนะในฝั่งเราอ้าวจบไปอย่างเร็วไวนะผมโอเคนะเดี๋ยวไปพบกับตาต่อไปกันเลย ลดแลกแจกแถมมาเทพดอกเพชรตอนนี้ลดกระหน่ำ summer sale ทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยหลัก10 บาทก็ลดราคานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับใครหาดีดอกเพชรต้อง Nut Ruttapol มาเทพดอกเพชรเท่านั้น มา gameplay ที่ 3 กันบ้างนะครับผมนะจบไวหลายตามากนะผมบอกก่อนเล่นมานะผมจะจับจุดได้นี่จบไวไวนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวช็อตนี้ผมจะไปธงกลางนะครับผมโอเคสวยอ่ะดึงเลยยืนเฉยๆทำอะไรระวังโซโลมัน skill ใส่เรานะโอเคเราแอดดอเลยนะครับผมเอาแล้วว้ามาธงนี้แล้วก็ยึดชมินโอเคเอ็นเอ็กตัวนี้เหมือนจะเป็นงานนะเหมือนจะเป็นงานรบออกมาแล้วใช้ skill หนึ่งในการ heal ครับเห็นไหมจบเลยฮะ heal อย่างนี้แล้วก็ยึดชเมนโอเคอย่าเตะนะจ๊ะอุ้ยหลบออกมาได้นะจ๊ะแล้วก็ลงมาเลยเอาแล้วไม่เติมเกตนะเห็นไหม ผมกลัวเอสเน็กแม่งจะหายว่ะดูทรงนะครับผมรถเกลียนมากนะเอา5ธงอีกแล้วงานไวเอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบดึง <laughs> ขนาดไม่รีบเนี่ย ไม่รีบก็จะดึงนะโอเคอ้าวแล้วเขาดึงคืนไม่ได้เลยนะครับอ้าวไอ้นั่นมันไม่ดึงล่ะ โอเคมันเขาไม่ยอมดึงว่ะโอเคผมติดหินนะ ตายแน่ๆเลยนะครับผมท้ายเกมแล้วโอ้โหแล้วเติมเกตเรียบร้อยเอาจบไวอีกแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแถมให้ตาดีกว่าโอ้โหท่าสวยเกิน <laughs> ท่าสวยมากนะผมแถมให้ตานะครับ เอาละครับเกมเป็นสุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ นะครับผมบรูโน่นั่นเองนะเป็น CP9 นะครับตัวนี้สายวิ่งค่อนข้างผมชอบนะ นะครับผมถือว่าเป็นสายวิ่งไม่ดึงธงแรกกันวะโอเคไม่เป็นไรครับดึงเลยแล้วเราจะ warp ไปเลยนะแต่เราจะ warp ไปหาบิ๊กมัมนะครับนิกะผมว่าสู้ยากไปหน่อยวะเราแพ้สีด้วยนะฮะ โอเค ชาร์จ max เลย แล้วก็ไปหาบิ๊กมัมในว่าแม่นๆหน่อยนะโอเคบิ๊กมัมน่าจะดึงกับเราไม่ได้เลยนะคำว่าเอาเราออกธงไม่ได้หนักกว่าคิดลออีกนะ เท่าที่ผมดูนะคุณดูดิเรียบร้อยครับผมติดสายฟ้าอะไรเด้งเลือดรัวๆยึดสมินใส่เลือดเยอะๆดีนะอมตะเลยนะครับผมโอเคนี่ไงท่ายากเลย ต้องฝึกนานนะเนี่ยท่านี้อุ้ยมันพริ้วจริงเอาแล้วขอดึงได้ไหมโซโลโซโลโอ้โหโซโลมันไม่ยอมผมดึงนะ ระวังระวังแอร์ดรอทมินอ่ะนี้จบเลย <laughs> ไม่มาธงมีเพื่อนเฉยนะ ต้องไม่มีเพื่อนนะครับธงถ้าไม่มีเพื่อนถึงจะดีโอเคเดี๋ยวเราไปหาบิ๊กมัมต่อบึ้มว่าทำหลบทำหลบ โอเคติดไฟเราก็เด้งเลือดนะฮะชิวๆคุณดูดิโคตรถึกคุณดูดิบิ๊กมัมตีไม่เข้านะครับ skill ไม่สน def นะเนี่ยแต่มันลด damage ไง เอาโหโดนอะไรวะเนี่ยเรียวคุกิวโอ้เรียวคุกิวมันโกงนะครับผม โอเคมาแล้วแล้วก็ไปดิครับรออะไร เนี่ยคือข้อเสียนะเดี๋ยวคุณดูนะผมดึงธงแล้วมันไม่เด้งเลือดเว้ย ข้อเสียหนักๆเลยนะ โอเคเสร็จเดี๋ยวต้อง air draw อุ้ยเกือบนะครับโอ้โหแรงแรงแรงพอแล้วพอแล้วไอ้เลียวคุกิวแกโอ้โหสู้พลเรือเอกไม่ได้นะฮะเพราะเราเป็นแค่ CP9 คำถามของผมคือใครมันออกแบบท่านี้วะ <laughs> ตลกจริงอ๋อโซโลไม่ค่าดึงวะ สองรอบแล้วนะโซโลโอเคบิ๊กมัมนะหาเรียบร้อยครับผมโหบิ๊กมัมตก meta โดยสมบูรณ์แบบฮะเจอตัวนี้แล้วยิ่งเป็นสีฟ้าด้วยแอร์ดรอทมินนะฮะ มาแล้วจ้า เห็นไหมฮะดึงเร็วนะครับผมถ้าใส่เหรียญดึงเร็วอีกแม่งจะยิ่งดึงเร็วมากๆนะยืนคนเดียวนะครับผม โอเคมาแล้วครับ moonwalk นะฮะใช่บอกว่าถ้า moonwalk โอ้โหมีแต่คนดึงว่ะไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองรอ skill air draw นิดนึง น่าจะ warp ได้อยู่นะครับใครมาจ้าไม่ให้มานะจ้าตอนนี้เราได้ธงใครว่านิกะเลยเหรอถ้านิกะเราอาจจะไม่สู้นะครับผมมาแล้วจ้า air draw นะครับดึงธงแข่งเลยโอ้โหเกรดเยอะเกิน <laughs> เกรดเยอะแต่ได้อยู่นะฮะได้อยู่เพราะเราไม่ออกธงง่ายๆครับผม นอกจากโดน damage แรงๆนะมันอาจจะล้มได้นะครับยึดชมินแล้วนะอ้าว3ธงและโอ้โหเรียบร้อยครับผมเพื่อนดึงได้นะจบเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับพร้อมกับแนวทางนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ